แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุรุพินท์ ดำพะธิก พยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ 1 รุ่นที่ 44 ห้องกเลขที่ 7 นะคะ วันนี้ดิฉันก็ได้รับมอบหมายงานจากอาจารย์ชวนชื่นแสนใจกล้านะคะ ให้มาขอพรปีใหม่จากพ่อแม่ค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ครับว่า
ก่อน ก่อน
ปีใหม่ให้ลูกมีความสุขความเจริญ ให้ลูกตั้งใจเรียน ให้ประสบผลสำเร็จต่อการเรียน ให้มีความสุขความเจริญครับ
ลูกมีความสุขความเจริญเด้อประสบผลสำเร็จในหน้าที่การเรียน ก็เพื่ออนาคตข้างหน้าให้มีความอดทนเด้อลูกเด้อความพยายามอดทน เพื่ออนาคตของเรา
สอน
อ่า อ่าค่ะมีแฮง
แล้ว
<laughs> ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาฟังความรู้สึกของพ่อกับแม่กันนะคะ
ก็มีความรู้สึกดีใจ ลูกมากราบพ่อในวันปีใหม่ กับวันพ่อนำหยัง ตื้นตันใจก็ดีใจเป็นอย่างสูงครับ
มีความ แม่ก็มีความภาคภูมิใจ ที่เห็นความดีดีขึ้นในตัวลูกหลายหลายอย่าง มีประทับใจภูมิใจในตัวลูก ที่พัฒนาไปในทางที่ดี ให้ลูกพัฒนาต่อไปขึ้นไปเรื่อยเรื่อยมีความภาคภูมิใจค่ะ แม่มีความรู้สึก เพิ่มเติมอยากจะ ขอบคุณทางวิไล หลังจากที่ลูกได้เข้าไปเรียนแล้ว มีการพัฒนาขึ้น ไปในทางที่ดีมีความนอบน้อม ขึ้นหลาย ด้วยปกติแล้ว น้องทิพย์ ก็เป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายของพ่อของแม่มาตลอด เมื่อเพิ่นได้เข้าไปเรียนแล้วใน วิไล ก็มีความประพฤติไปในทางที่ดีเพิ่มขึ้น หลายหลายเติบ ก็ขอบบุญขอบคุณทางวิไลที่ให้ ความรู้ให้การศึกษาให้ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ให้ มี เขาเรียกว่าหยังลูก ให้ในสิ่งที่ดีๆมอบให้ สุดท้ายนี่ก็ ขอบคุณทางวิไลที่ อันนี้ล่ะมอบสิ่งที่ดีๆให้ลูก ได้ศึกษาหาความรู้ ประพฤติในสิ่งที่ดีอยู่ในกรอบประเพณี ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จากที่ได้ฟังความรู้สึกของพ่อกับแม่ไปแล้วนะคะ ก็มาฟังความรู้สึกของตัวข้าพเจ้าเอง ก่อนจะทำนะคะ ข้าพเจ้าก็มีความรู้สึก เขินอายนะคะ ไม่กล้าทำ แต่พอได้ทำได้ขอพรจากพ่อแม่ไปแล้วนะคะ ก็รู้สึกเขินอายเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็พอได้ทำแล้วก็ ทำให้รู้สึก มีความรู้สึกดีตื้นตันใจนะคะ ที่ ได้ทำได้กับพ่อแม่ ก็ทำให้มีความสุขค่ะ ค่ะ ภารกิจในครั้งนี้ในวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ
เดินผ่านฉันเข้ามา
ขอบ
บอกกับฉันเข้าร่มสักคันตัวที่มือเขาก็มีหนึ่งคัน
ข้าพเจ้าก็ต้อง ขอกราบ
ก็แปลกใจ ฉันก็กับฝน แค่
ค่ะสำหรับวันนี้ก็
เขาก็ถามฉันว่าอยากสุขไหม
วันปีใหม่แล้วนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
ลอง หุบร่มในมือสักพักหนึ่ง
สวัสดีปีใหม่นะคะ บ๊ายบาย
และเงยหน้ามองวันเวลา มองหยดน้ำที่มันกระทบตายังเปียกอยู่ใช่ไหม หรือไม่มีฝนบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่ น อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง ยิ้มฉันยิ้มมากกว่าทุกครั้ง สุขที่ฉันตามหามาแสนนานอยู่ตรงนี้แค่เพียงเข้าใจอย่าไปยึดถือมันและกอดไว้ก็แค่ลมเท่านั้น เท่านั้นบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง
ฉันเห็นเธอถือร่มผ่านมา เต็มไปด้วยร่องรอยและคราบน้ำตา ฉันได้เห็นแล้วมัน